สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวกันกับหนึ่งในกระบะเล็กขวัญใจพ่อค้าแม่ค้า และยังเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์อย่าง Suzuki Carry Pickup รถคันนี้ถือว่าเป็นตัวจริงสำหรับงานบรรทุกและการใช้งานเชิงพาณิชย์ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการรถกระบะเล็กๆ ที่คล่องตัวประหยัดและดูแลรักษาง่าย เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อน Suzuki Carry Pickup มาในดีไซน์ที่เรียบง่ายตรงไปตรงมา เน้นฟังก์ชันมากกว่าความหวือหวา ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเหลี่ยมใหญ่ ให้แสงสว่างได้ชัดเจนตัวกระจังหน้าดีไซน์แบบเส้นขวางเรียบๆสีเดียวกับตัวรถทำให้ดูสะอาดตากันชนด้านล่างก็ออกแบบมาแบบเรียบง่าย เพื่อการซ่อมบำรุงที่สะดวก มิติของตัวรถมีความกระทัดรัดขับขี่ในเมืองได้คล่องโดยมีความยาวตัวรถประมาณ 4.2 เมตร ความกว้างอยู่ราวๆ 1.6 เมตร และความสูงประมาณ 1.9 เมตร น้ำหนักรวมเบาเมื่อเทียบกับรถกระบะทั่วไป ทำให้มันคล่องตัวมากในตรอกซอยหรือถนนที่แคบ จุดเด่นที่สุดของ Suzuki Carry Pickup คือกระบะด้านหลังขนาดกว้างถึง 1.67 เมตร และยาวกว่า 2.45 เมตร ซึ่งบอกเลยว่าบรรทุกของได้เยอะมาก ทั้งอุปกรณ์ค้าขายเครื่องมือก่อสร้างหรือแม้แต่ตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆ ก็ติดตั้งได้ตัวข้างกระบะทั้ง 3 ด้านสามารถพับลงได้ทำให้การขนถ่ายของง่ายและสะดวก นี่เป็นสิ่งที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต่างเลือกมัน เพราะนอกจากบรรทุกเยอะยังต่อเติมเป็นรถขายของเคลื่อนที่ได้ง่ายด้วย มาดูภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry Pickup กันบ้างด้านในเน้นความเรียบง่ายและใช้งานจริงเป็นหลัก เบาะนั่งเป็นเบาะผ้าแบบ2ที่นั่งพอดีกับการใช้งานเน้นความทนทานมากกว่าความนุ่มนวล คอนโซลหน้าดีไซน์เรียบๆใช้วัสดุพลาสติกแข็งที่ง่ายต่อการทำความสะอาด แผงควบคุมต่างๆ วางไว้ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งทั้งตรงคอนโซลหน้าและข้างประตู พวงมาลัยแบบ3ก้านไม่มีระบบมัลติฟังก์ชันอะไรมากนัก แต่ก็ขับง่ายตามสไตล์รถเพื่อการพาณิชย์ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบธรรมดา ควบคุมด้วยปุ่มหมุนใช้งานง่าย และทนทานเรื่องระบบความบันเทิงอาจจะมีวิทยุและลำโพงมาให้เล็กน้อย หรือบางรุ่นอาจเป็นเพียงช่องต่อเพื่อให้เจ้าของไปติดตั้งเพิ่มเอง แม้จะไม่หรูหราเหมือนรถกระบะส่วนบุคคล แต่ต้องยอมรับว่า Suzuki Carry Pickup ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความทนทานและต้นทุนต่ำเป็นหลัก ที่นั่งขับก็โปร่งนั่งสูงมองเห็นถนนชัดเจนทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Suzuki Carry Pickup เป็นเบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบรหัส K15B ให้กำลังประมาณ 95 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดราว 135 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันและความทนทาน เครื่องยนต์บล็อกนี้ไม่ซับซ้อนทำให้การซ่อมบำรุงง่ายและค่าใช้จ่ายไม่สูง สมรรถนะอาจไม่ได้แรงจี๊ดเหมือนรถกระบะเครื่องดีเซล แต่ถ้าเน้นบรรทุกกลางๆวิ่งในเมืองหรือวิ่งออกต่างจังหวัดแบบชิลๆถือว่าตอบโจทย์ได้ดี ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหลังเป็นแหนบซ้อนหลายชั้นรับน้ำหนักได้เยอะและทนทานในการบรรทุกหนัก ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรก ตามมาตรฐานรถเพื่อการพาณิชย์ซึ่งแม้จะไม่ได้หรูหราแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ความรู้สึกในการขับขี่ Suzuki Carry Pickup ถือว่าคล่องตัวมากพวงมาลัยเบาควบคุมง่ายเข้าโค้งได้ดีในความเร็วปกติเสถียรภาพดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าบรรทุกของหนักๆก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังเหมือนรถกระบะทั่วไป เรื่องความปลอดภัย Suzuki Carry Pickup มีระบบพื้นฐานมาให้เช่นเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าถุงลมนิรภัยด้านคนขับระบบเบรก ABS และ EBD แม้จะไม่มากเหมือนรถยนต์นั่งทั่วไป แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับรถเชิงพาณิชย์ใน segment นี้ พูดถึงราคา Suzuki Carry Pickup ถือว่ามีความคุ้มค่ามาก โดยราคาขายในไทยเริ่มต้นอยู่ราวๆ 3.18 แสนบาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่ารถกระบะขนาดใหญ่หลายรุ่นมาก และด้วยราคานี้บวกกับต้นทุนการดูแลรักษาที่ถูก ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับพ่อค้าแม่ค้า รวมถึงคนที่ต้องการรถบรรทุกขนาดเล็กไว้ใช้งานส่วนตัวหรือครอบครัว ถ้าจะสรุป Suzuki Carry Pickup คือรถที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง ไม่มีความหรูหราแต่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความทนทาน บรรทุกของได้เยอะขับง่ายประหยัดและที่สำคัญคือราคาคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะนำไปต่อเติมเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่ รถขายอาหาร หรือใช้บรรทุกสินค้าในชีวิตประจำวัน Suzuki Carry Pickup ก็พร้อมลุยทุกงาน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นรถที่ครองใจผู้ประกอบการไทยมาหลายปี